เกือบเดือนเกือบเดือน
เกือบเดือน
ก็จะได้น้ำ
เขาจะตัดต้นทิ้งอยู่แล้วทีแรกอะตั้งแต่ได้ประมาณสักสองใบสามใบ
นี่แก่นๆแต่มันให้ฟากอะครับท่านผู้ชม พี่แพรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้าวโพดไข่ครับเนี่ย
พ่อพี่เองแหละ
โอ้โหทำทุเรียนด้วยทำข้าวโพดด้วย แล้วอยู่หุบต่างกลางหุบเข้านี้เอาน้ำที่ไหนพี่
<laughs> นี่แหละข้าวโพด <laughs> พี่ก็ทดลองดูใช่ไหมว่าเออว่ามันจะเป็นพี่จะทดลองใช้ปุ๋ยเราด้วยใช่ปะล่ะ
ใช้ตัวเกษตรขั้นเทพที่ใช้กับทุเรียนมาใช้กับข้าวโพดได้ไหม
เออ เออใช่ พอเราใช้กับทุเรียนแล้วเราดูว่าเออมันโอเคแล้วก็เลยมาทดลองกับข้าวโพดไง
อืม
แล้วพี่ว่ามันก็โอเคนะ
เดี๋ยวเราดูริมๆด้วยมัน
เออเนี่ยเห็นไหมฝักมันใหญ่ไหม
โอ้โหนี่มีสองฝักเว้ยมีสองฝักด้วย
เออ
โหแน่นอนเลย
แต่ว่าพี่แค่เฮ้ยมันมีอันนี้เลยนะ
ทราบฝักที่ทราบกำลังจะเกิด
มันก็คงได้แค่นี้แหละ
กี่วันแล้วเนี่ยพี่ตั้งแต่ปลูก
อันนี้กำลังจะเข้าสองเดือน
สองเดือน
แต่ว่าที่พี่ปลูกครั้งแรกนะวันแรกที่พี่ปลูกลงไปอะเว้นอีกยี่สิบวันมันแตกสามใบแล้วอะ อีกยี่สิบวันกว่าจะได้ผลพี่คิดว่ามันไม่ได้ผลแล้วนะ
โอ้โห เกือบเดือนก็จะได้น้ำ
ใช่แต่ว่า
คือปลูกตอนปลูกเราไม่มีน้ำลดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออแต่ว่าเจ็ดวันพี่ก็ฉีดให้มันอยู่นะเพราะว่าพี่คิดว่ามันน้ำกับปุ๋ยมันช่วยมันไง
อ๋อ ฝนก็ไม่มีแต่เราก็ฉีด
เออ พอยี่สิบวันดูดูดิ
เดี๋ยว
พอยี่สิบวันอะ มันได้ฝักเห็นไหม
อ่าฝากผม
เออมันก็ได้เขา
เหมือนเหมือนต้นที่ไม่เคยนี่ดูดูท่านผู้ชม เราดูต้นที่แบบว่าแก่นๆนะ
เออ
นี่แก่นๆนี่คือเล็ก
นี่มันก็แก่นแหละ
ก็แก่นมันก็แก่นหมดเลยนะแต่ว่ามัน
เนาะแต่มันก็ยังได้ไง
แต่มันให้ฟากอะครับท่านผู้ชมต้นความสมบูรณ์นะคือสมบูรณ์นะ
ดูเนี่ย
นี่คือเราถ่ายเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปถ่ายแต่ต้นสวยๆ
เห็นไหม
เราถ่ายต้นขี้เหร่แต่ว่ามันออกฟากแบบนี้
เออ อืม
ก็ถือว่า นี่เนื้อจะเต็มแล้วเนี่ยเนาะ
ไม่รู้อ่ะพี่พี่พี่ก็เพิ่งเพิ่งทำแล้วพี่ก็ว่าเออลองดู
ใกล้แล้ว เนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเต็มแล้ว
เขาจะตัดต้นทิ้งอยู่แล้วทีแรกอะตั้งแต่ได้ประมาณสักสองใบสามใบไหม
จะตัดทิ้งทำไมอ่ะ
ก็คือว่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่ว่ามันจะไม่รอดแล้วไง เนี่ย
โอ
จากเนี่ยเชื่อไห้มจากต้นขนาดเนี้ยที่พี่มาทำโคนอะแล้วมันกลายเป็นว่ามัน
มันแตกต่างเยอะมั้ง
มันประมาณสักสองอาทิตย์อะมันมันพุ่งปืดๆเลยพุ่งแบบพี่มาเห็นอีกทีเฮ้ยงงทำไมมันอย่างเงี้ยมันมีชีวิตรอดได้อะ
สองอาทิตย์ ก็คือเดิมทีเราคาดน้ำ
ใช่เพราะว่าน้ำมันไม่มีไง
จากที่ปลูกจากที่ปลูกคือ ประมาณ ยี่สิบวันนี่ไม่มีน้ำลด
ใช่ยี่สิบวันเลยแหละ
ยี่สิบวันไม่มีน้ำลดตอนปลูกก็ปลูกแห้งๆแบบนี้
เออ ใช่
แล้วมันก็ขึ้นต้นได้ด้วย
เออ
เสร็จปุ๊บไม่มีน้ำพอได้น้ำได้อะไรปุ๊บก็ ภายในสองอาทิตย์ขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้ว
พี่คิดว่ามันไม่ได้อะไรแล้วเด้อ
นะครับท่าน
จริง
ท่านผู้ชม จากต้นที่มันจะมันเขาจะเอาไปให้วัว
ๆใช่ใช่วัวมันกิน
แล้วแต่ว่าต้นมันไม่ได้สูงมากนะนะครับนี่แค่นี้เอง ต้นแค่นี้
เฮ้ยแต่ฝักมันก็ใหญ่อยู่นะ
แต่ฝักมันใหญ่ครับฝักเท่าแค่เลย แขนก็เล็กนะเขาบอกโอ้แขนที่ก็เล็กนิดเดียวมันก็
แขนพี่ไม่ได้ต้องเอาแขนเองเพราะแขนพี่สั้น
นี่คือให้ดูต้นที่มันมันแกนแกนแค่แค่แต่ว่าเดี๋ยวหาว่าเราถ่ายแต่ต้นดีๆนะแต่ดีๆมันคือแบบมันอยู่ในหุบตรงโน้นนี่คือต้นแย่ๆแต่ว่ามีซ่องฟากหมดเลยนะ
เออ ไปดูดิ นู่นอ่ะ เออปกติข้าวโพดมันก็มีสองฝักไหมกี่ฝักพี่พี่ก็ไม่
มันก็มีมันมีซ่องฟากซ้ำฟากอะไรพี่แต่ว่าห้องเราคือแบบว่าห้องพี่คือแบบ
แต่พี่โตมาพี่เคย
คือต้นมันไม่มันไม่มีน้ำมันขาดน้ำก็คืออยากให้ท่านผู้ชมมาที่ตอนนี้ที่ปลูกแบบว่า พื้นที่ที่ไม่มีน้ำอันนี้เราอยู่ป่าละอูนะครับท่านผู้ชม ป่าละอูตรงนี้เป็นเหมือนอยู่กลางหุบเขาเลยนะรอบๆนี่ก็มีภูเขาทั้งนั้นเลย ภูเขาหมดเลยนะครับไม่ไม่ได้มีแหล่งน้ำแต่ว่า ลองมาปลูกข้าวโพดดูเพราะว่าทุเรียนหมดแล้วนะตัดหมดแล้วก็
อืม มันมาดูตรงนี้
เนี่ยดูดิครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ไม่
ไม่แต่พูดถึงว่าลูกมันก็ยังได้สมบูรณ์นะเพราะว่าจากที่เราคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะรอดแล้วแหละ
นี่ นี่ไม่น่าจะรอดแต่ว่ารอด
เออมันก็ยังได้อยู่ ดูเนี่ยมันถึงแกนมันก็ยังได้อยู่นะ
เมื่อกี้บอก เมื่อกี้คุณอุ้ม
โอ้โห
อ่าคุณอุ้มบอกว่าจะไปตัดไปให้วัวแล้วโมโหน้ำไม่มีแต่ปรากฏว่ามันอีกสองอาทิตย์ขึ้นมาเป็นแบบ แบบนี้ครับท่านผู้ชม
เออ
ถ้าเราไม่มาเองเราก็
แล้วแล้วแต่ว่าช่วงช่วงที่ ที่มันไม่ได้น้ำเราก็ฉีดปุ๋ยให้มันนะ
ก็คือฉีดประคองมาเลย
เออเพราะคิดพี่คิดว่ามันได้น้ำที่เราผสมจากปุ๋ยด้วยหน่อยๆก็ยังดี
อ๋อก็คือเหมือนเหมือนเราให้น้ำจากที่เราพ่นนั่นแหละ
ใช่
ประคองมันมาเรื่อยๆหลังจากยี่สิบวันมาแล้วมันก็เริ่มมีฝนตก
ใช่ ไม่แต่เราพ่นก็น้อยๆนะ
ไม่ได้ไปชุ่มอะไรแบบนี้
เออใช่พี่พ่นเหมือนพี่พ่นทุเรียนนั่นแหละเป็นละอองละอองอ่ะ
อืม ไปพี่จะพาผมไปดูตรงไหน
เออนู้น สวยงาม
อันนี้เราดูไอ้ต้นแคะๆนะเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าโอ้ใช่แต่ต้นดีๆมาโชว์ นี่ดูครับนี่นี่โหตัวนี้นี่ฝักใหญ่อย่างนี้พี่
ใหญ่อยู่แหละ
เนี่ย นี่นะครับฝักใหญ่นะครับอืม แขนเสื้อกับแขนแล้วก็โอเคอยู่ มองโดยรอบ พื้นที่ที่มีน้ำอ่ะจะยิ่งได้ดีกว่านี้เนาะ
นั่นน่ะดูนั่นเห็นไหม
น่าแก่นมากเลย
ตรงกลางๆนะมันจะอยู่ดีอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะคือ
นั่นต้นสูงอ่ะ
อ๋อต้นสุกเขียวๆนั่นน่ะ
ใช่มันจะเขียวปื้ดน่ะแต่ที่นี่มัน
เดี๋ยวเราเดินอ้อมๆอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นว่าเราไม่ได้ถ่ายแต่ว่าไปถ่ายแต่ต้นดีๆเลยเราถ่ายตั้งแต่ต้นแคะๆแต่แคะๆก็มีฝัก สมบูรณ์ คือดูจากจากลำต้นความแก่ง
เขาบอกนะบางคนเขาบอกว่าของพี่เนี่ย ไม่ได้แล้ว
ฮะ
ลูกอ่ะเออ
เขาเห็นเห็นต้นเราแล้วไม่ได้แล้วใช่ไหม
เขาบอกไม่ได้แล้ว แต่ว่าเนี่ยดูสิ เฮ้ยมันได้นะ มันก็ได้นี่มันเพิ่งประมาณเขาบอกว่าข้าวโพดหวานมันเจ็ดสิบวันใช่ไหม
อืม
พี่ก็ไม่แน่ใจละแต่มันก็ใกล้เคียงเลยเนี่ย
นี่พี่พี่ต้องกดตรงนี้เนี่ยกดตรงเนี้ย เนี่ยแต่เต็มแล้วเนี่ยเนื้อขึ้นหมดแล้วเนี่ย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 เห็นปะ
ดูดิ พี่พี่ก็อาจจะเตี้ย
คนปลูกตัวเล็ก
เออ
ก็มองว่าเอ๊ะข้าวโพดเราโตหรือยังนะแบบนี้
ดูนี่ก่อน
ฮะ แล้วก็ต้นข้าวโพดกับคนปลูกครับท่านผู้ชมธรรมดาต้นข้าวโพดเนี่ยมันต้องประมาณ เลยปลายปลายมือนะดอกเนี่ยแต่ข้าวโพดที่นี่ตามคนปลูกคนปลูกตัวเท่านี้
เออ แต่ฝักนี่ไม่ได้
นี่ดูเลยครับ
เทียบกันไม่ได้ด้วยเทียบมือเราไม่ได้ใช่ไหม
ใหญ่นะใหญ่ ใหญ่ครับ
มือเรา
แล้วเดี๋ยวฝักนี้ก็จะใหญ่ด้วย
มันได้เพราะว่ามันยังมีเวลาตั้งเป็นยี่สิบวันกว่าจะได้เก็บแล้วมันจะขยายขึ้นกว่านี้อีกยี่สิบ
ใช่เนี่ย ก็ใหญ่เท่าไอตัวแม่นี่แหละครับ
ใช่
อ่าพี่พาไปอีก เราเดินบางโน้นดีกว่า
ริมริมที่
พื้นที่นี่ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำ
หยอดน้ำมันจะได้รากขายฉีด ดูดิ
นี่ดูต้นแค่แค่อ่ะ ครับท่านผู้ชม
แค่มันก็มีสอง
แค่ก็ยังมีฟากซ่องเลยครับ นี่ นี่ครับช่วยชีวิตโดยการ ฉีดเกษตรขั้นเทพ เราไม่ไปถ่ายต้นดีๆนะต้นดีๆโอ้โหโชว์ได้ นี่เราโชว์ต้นที่มันแค่แค่แกนๆคือมันเป็นพื้นที่ที่แบบ
แต่ว่ามันมีพี่เข้ามานะเขาบอกนะ
ครับ
ว่าต้นของเราเนี่ยดูดีดูงามเขายังถามเลยว่าเนี่ยคุณใส่ปุ๋ยอะไรว่านะครูแพรใส่ปุ๋ยอะไร
ครับ
บอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ ฉีดแต่ขั้นเทพนี่แหละ
อืม
เออ
ใครจะว่าไงเราก็ชี้ของเรามาเรื่อยเลย
เจ็ด เออฉีด <laughs> ไม่แต่เขาก็บอกว่าเออมันเข้ามาเห็นแล้วว่ามันงามจากที่เขาไปเห็นมาแถวๆนี้นะ
เขาเห็นต้นแคะแกนว่าจะมัวจะไป อ๋อที่เขาปลูกมันกันนะนะแต่ต้น
เออ ใช่พี่พี่ก็ไม่รู้อะ
ถ้าใครเห็นต้นเนี่ยคือ คือลำต้นเนี่ยความสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมมันแกร่งมากยังก็ว่าข้าวโพดเนี่ยแบบมีน้ำลดยังดีอ่ะ ก็หลายหลายพื้นที่ตอนนี้ประเทศไทยจากปลูกอ้อยก็หันมาปลูกข้าวโพดพันธุ์มั่งข้าวโพดอาหารสัตว์มั่งข้าวโพดว่านมั่ง
แต่นี่มันดีนะ
นั่นนะมันมันก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแล้วไม่มีน้ำอ่ะนี่คือนี่คือตัวอย่างเลย
ใช่ใช่เออเนี่ย
ข้างในนะมันมีมันก็ยังมันยังต้นใหญ่กว่าข้างนอกนะครับนี่ครับท่านผู้ชมที่ที่พาเดินเนี่ยให้ดูแต่ ให้ดูต้นนี้มันไม่สมบูรณ์
แต่ว่าฝักมันก็แต่มันก็ยังได้ผล
ไม่สมบูรณ์ที่นี้แต่ว่าฝักมันให้นะครับนี่ต้นเล็กนี่เดียวดูสูงแค่นี้
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าเขาให้ฝักเนี่ยเราดูที่ผลลัพธ์ว่าเออ ดูต้นไม่น่าจะโตได้แต่ยังให้ฝัก ไส้พันธุ์อืมครับ
ฝักมันก็โอเคอยู่นะ
อันนี้พันธุ์อะไรพี่
ฮะข้าวข้าวโพดหวานพันธุ์อะไรพี่จำไม่ได้ว่ะ
อืมนี่ โอ้โหอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย มีแค่นี้เองต้น
ยังมีฟัก
นี่ก็มีฝักแล้วนี่
<laughs> ขำ
อ่านี่คือความไม่สมบูรณ์แต่เราไปดูไอ้ที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์นะพี่
นี่มันเดินเข้าไปนู่นเดินได้ไหม เดินได้ไหม
ไปไปทางนี้ดีกว่าเริ่มจากมันมันมันเบียดเสียดจัด มันก็มันก็เหมือนกันนะ
อืม
มองมองไกลๆเนี่ย
ลองดูลูกถ่ายไปดิ
ให้ดูแบบ ให้ดูแบบเรียวๆเลยครับเนี่ย
นู่นน่ะเดินลงไปนู่นน่ะไปออกนู่นน่ะ
เขาบอกว่าเวลาลงป่ามาลงแบบนี้นี่เองนะพอเข้ามาอยู่ตรงกลางปุ๊บ
เวลาเดินเวลาเดินสายฉีดปุ๋ยใช่ไหม
งงไหม
เออทะเลาะอ่ะ
อ่าเนี่ยเราดู
พอเขาเดินกลับเขาไม่เห็นเราอ่ะ
เราเห็นโซนเนี้ยอ่ะ โซนเนี้ยคือ
อ่าโซนเนี้ยเออโซนเนี้ยมันจะสมบูรณ์
โซนนี้มันจะสูงนะครับ มันจะสูงคือ
ดูดิ
อาจจะเป็นที่พื้นที่ด้วยดินด้วยนะครับ
อืม
เนี่ยตรงนี้ก็จะต้นสูงกว่าสูงกว่าพี่เขา
มันก็จะดูแบบ
นี่ครับท่านผู้ชมให้ดูว่าเมื่อกี้เราดูต้นแบบดูเหมือนจะไม่ได้ฝักแต่เรามาดูตรงที่มันมันมันดินหรือความชุ่มชื้นมันดีอะต้นมันจะใหญ่ใช่ไหมครับต้นใหญ่มากเลยนะครับ ลำต้นเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเรานี่นะ เนี่ยต้นเนี่ยความสมบูรณ์ ฝักก็สมบูรณ์นะครับฝัก
เนี่ย
นี่ครับ
ใหญ่ๆทั้งนั้นแหละพี่
จากไม่มีน้ำ ก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้ได้เห็นชัดเลยว่า วันนี้พืชที่ขาดน้ำ ก็ยังทำให้ ผลผลิตมันออกได้นะพี่เนาะ
ใช่
อันนี้มันไม่ได้แค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออใช่ต้นต้น
เพราะว่ามันออกหมดทุกทุกต้นนะ
อืม
เนี่ยนี่คือนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ออกออกมาทุกต้น ต้นละสองฝักสามฝักทั้งนั้นเลยนะดูดิ
อ่า ไปดีกว่าออกข้างนอกดีกว่าพี่
เนาะ
ว่ามันจะคันแล้วล่ะ
นี่ก็ฝักนะ มุดดูดิ
เดี๋ยวตามว่ามันคัน
มันก็ฝักมันก็เท่าๆกันนะ
ฝักเท่ากันต้นเล็กต้นใหญ่ฝักเท่าแขนเหมือนกัน
เออชุดเนี้ยต้นมันเออ ใหญ่หมด
ฝักก็คือเหมือนเหมือนเหมือนในนี้เลย เหมือนไส้พันธุ์เข้าเลยนะ เนี่ยพี่น้องเกษตรกรดูนะครับว่า พืชที่ขาดน้ำสามารถใช้เกษตรขั้นเทพเนี่ยดูแลในพื้น ในเบื้องต้นได้นะครับ บางคนเนี่ยยิ่งปลูกมันปลูกอ้อยอย่างเงี้ยครับ แม้กระทั่งข้าวโพดเนี่ยจริงๆก็เป็นพืชที่แบบไม่ถ้า มันขาดน้ำไม่ได้อะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่บอกว่าปกติเขาปลูกเขาจะใส่โรยปุ๋ยใช่ไหมแต่ของพี่ได้ฉีดอ่ะ
ใช่เขาจะลอง ลองพื้นปุ้ย
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยพี่ฉีดเนี่ยหนึ่งถัง
หนึ่งถังหมดเนี้ย
เออ
ถังอะไรถังสองร้อยลิตรหรือถังยี่สิบลิตร
ถังสองร้อยลิตรเนี่ย ของซีกหนึ่งเนี่ยนะข้าวโพดหวานเนี่ยนะเออหนึ่งถัง
อ๋อ เนี่ยเนี่ยหมดเนี่ยน้ำสองร้อยลิตร
เออ ใช่
ครั้งละหนึ่งชุด ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท
เดี๋ยวนี่ฉีดมากี่รอบพี่จำได้ไหม
เนี่ยพี่ฉีดเจ็ดวันฉีดทีนึง
เจ็ดวันฉีดเพราะว่ามันไม่มีน้ำ
ใช่
เมื่อฉีดเอา
เหมือนให้น้ำมันด้วยไปในตัวแต่น้ำน้อยๆอ่ะเออช่วยมัน
ให้เมื่อให้น้ำมันไปด้วยเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวันก็ฉีดมาเรื่อยเลยเพราะว่าพี่เขาจะว่างช่วงวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าทำราชการด้วย อันนี้เป็นครูนะครับตชดนะครับอยู่ที่ป่าละอู นะครับก็จากทุเรียนนะครับเราดูไล่ไล่เทปของของครูแพรนะครับวันนี้เรามาดูข้าวโพดนะครับ ว่าลองทดลองปลูกเป็นครั้งแรกว่ามันจะผ่านวิกฤตแล้งได้ไหมอะไรได้ไหมแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ฝนมันช่วยเนาะ
เออดีหน่อยนึง
ครับฝนมันช่วยตอนที่กำลังสร้างแป้งอ่าเขาฝักเขาได้ได้เนื้อแป้งก็เลยเป็นพ่นพลอยได้นะครับ
แล้วช่วงที่มันกำลังเข้าฝักด้วยเออ
ให้พี่น้องเกษตรกรดูได้เลยว่าเนี่ยพืชที่ ขาดน้ำ เอาผลิตภัณฑ์เราไปดูแลในเบื้องต้นได้นะครับ ว่าต้นมันก็ ถามว่าไอ้ที่แคะแกนมันจะออกฝักไหมนะครับ มันออก
มันก็ออกทุกทุกต้นนะ
ออกทุกออกทุกต้นนะครับ แล้วก็ฝักก็สมบูรณ์ต้นก็สมบูรณ์ถือว่าต้นตัวเองจะเล็ก แต่ว่าฝักก็ยังให้เท่ากับต้นใหญ่นะครับขนาดเท่ากัน
อืม
ครับเอาละครับเทปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ไม่ได้ว่าจะเป็นผัก พืชส่วนครัว หรือจะเป็นผลไม้ เป็นข้าว เป็นอ้อย เป็นมันนะครับ หรือแต่เห็ดนะครับ ใช้ได้หมดเลย วันนี้ครูแพรก็ ลองใช้กับข้าวโพดทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยได้เป็นเกษตรกรมาก่อนนะครับ ก็ลองดูว่า มือใหม่ปลูกข้าวโพดยังได้ฝักแบบนี้เลย แล้วท่านผู้ชมที่ทำ ข้าวโพดอยู่แล้วนะครับ แล้วมีระบบน้ำที่ดี หรือมีการดูแลที่ดีนะครับ อาจจะได้ดีมากกว่านี้อีกด้วยครับ อ่าวันนี้ผมก็ขอบคุณครูแพรมากหลายๆเทปที่มาเจอกันนะครับ สนิทกันแล้วนะครับ วันนี้ก็อยากให้ครูแพรได้บอกกล่าวคนพื้นที่ป่าละอูนนิดนึงครับ
ก็อยากจะแนะนำอะนะ เพราะว่า อันเนี้ยเป็นการลดต้นทุนนะลดต้นทุนด้วยแล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็ดี
ครับ
ดีได้ได้ดีขึ้นในเราว่ามันโอเคแหละจากที่ว่ามันทำท่าว่าจะไม่ได้แล้วอ่ะเขาจะปล่อยทิ้งแล้วเราก็บอกเอ้ยลองฉีดฉีดไปก่อน
อ่า
แต่มันก็ได้ผลอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะ
อ่าเนี่ยครับเราก็ให้ให้พี่น้องเกษตรกรดูภาพเอานะครับ
เออ
เราให้ดูว่าสภาพต้นต้นแกนๆไม่ต้องไปถ่ายต้นดี
เนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่ทำจริงๆ
ๆอ๋อครับว่านี่คือเกษตร
ก็เลยแบบว่าที่เราปลูกทุเรียนเราว่ามันโอเคมันได้ผลเลยใช่ไหมเราก็เลยเออมาลองข้าวโพดบ้างเราทดลองเองใช้เองแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้จริงๆอ่ะคือต้องใช้เอง
อืม เพิ่งจะรู้เนาะ
เนาะถ้าเราบอกไปเงี้ยบางทีเฮ้ยโม้อะไรเงี้ยเออใช่
มาพูด เชียร์กันหรือเปล่านะครับ
ต้องลองใช้ถึงจะได้รู้นะ
ใช่ลองลองได้ครับ
ก็ลอง แล้วจะทดลองอีกอย่างหนึ่งคือปลูกหญ้าให้วัว
ทุกพืช แง่เห็นไหมปลูก
เออหญ้าเนเปียจะกะ
หญ้านี่ง่ายที่สุดนะครับ
เออ
เราก็
แต่เราเห็นว่าที่เขาทำอ่ะเขามีการโรยปุ๋ย
อ๋อ
เออแต่พี่จะฉีด
แล้วเราก็ไม่ได้มี
ทุกทีแต่ไม่ได้ฉีดเยอะขนาดนี้
เราก็ไม่ได้มีวันว่างเหมือนเข้าทั้งวัน
ใช่ใช่
หรือว่าในการทำเกษตรเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราแค่เอาวันอาทิตย์มาทำนะครับ แค่มีวันหยุดวันเดียวนะครับ ยังทำข้าวโพดแปลงใหญ่นะเนี่ยครับท่านผู้ชมไม่ใช่แปลงเล็กเดี๋ยวจะให้ดูภาพอ่ามุมสูงอีกนิดนึงนะครับ ว่าวันนี้เกษตร
สุดยอดอลังการ
เกษตรมือใหม่ยังทำได้แบบนี้เลย แล้วพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามชมรายการลองไปใช้ดูครับ แล้วจะรู้เองว่าผลิตภัณฑ์เราสามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนได้ โหเยอะมากเลย ลองใช้ดูครับ วันนี้ขอบคุณครูแพรครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ